เฮ้ย เรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เอา ก็วันนี้เราก็จะไปสัมภาษณ์คุณป้าที่ปลูกผักเชียงดาที่บ้านปงกาพัฒนา หมู่ 6 ตำบลแม่กวง อำเภอสบปราบ จังหวัดลำปางไง
งั้นเราไปกันเลย
ไป ครับ วันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์ชาวบ้านบ้านปงกาพัฒนานะครับ หมู่ 6 ตำบลแม่กวง อำเภอสบปราบ จังหวัดลำปางนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการปลูกผักเชียงดานะครับ เราไปดูกันเลยครับ ตามมาเลยครับ นี่ครับ นอกจากที่เขาจะปลูกผักเชียงดานะครับ มีผักอย่างอื่นนะครับ มีต้นตะไคร้นะครับ มีต้นกล้วยนะครับ มีโหระพา มีพริก มีต้นมะละกอเยอะเลยครับ มีหลายอย่างนะครับ นอกจากผักเชียงดานะครับ มีผักชะอมนะครับ
สวัสดีเจ้า
เล่นจริง
จื้อเล่นจื้อคีบ
นี่นะครับ อันนี้คือเจ้าของสวนผักเชียงดาเนี่ยนะครับ
ขายเป๋นอาชีพหลัก หรือว่าเนี่ยเป๋น
กะอาหาร เป๋นอาชีพเสริม เอี้ยปลูกไว้กิ๋น เฮาเหลือกิ๋นเหลือใจ๊ เฮาก็เอาไปขาย แบ่งปันกั๋นพ่อง เปิ้นตี้เปิ้นบ่มี เฮาก็แบ่งปันกั๋นไป
มีแจก
แจก แจกหื้อจาวบ้านนะ เฮาเหลือขายเหลือกิ๋นเหลือใจ๊ เฮาก็ไปแจกเปิ้น เป๋นอาชีพเสริม มันปลูกเยอะ มันเหลือ เฮาก็แจกไป ถ้าบ้านก็ใผสั่ง ใผสั่งป้ามา ป้าก็เก็บ เก็บขายเปิ้น เนี่ยก็มาเริ่มเก็บเนี่ย
เวลาขายเนี่ยคือเฮาต้องขายคนเดียว แล้วเฮาก็ส่งออก
เฮาเปิ้นสั่งมา เฮาก็ไปส่งต๋ามร้านค้าน้อยๆ ตรงหมู่บ้านเฮา เดี๋ยวเปิ้นก็สั่งไปเวียง เปิ้นก็สั่งไป 10 มัด 20 มัดเนี่ย ก็แล้วแต่ตี้ว่าผลผลิตมันเยอะก็ได้เยอะ อาทิตย์นึ่งก็เก็บสองครั้ง ครั้งสามครั้ง
ขายเป๋นมัดเลย
มัด 10 บาท ป้าขายมัด 10 บาท 10 บาท
เวลาเก็บนี่เฮาเก็บจะใด
เนี่ยก็เก็บเอียดอะ เอามีดปาดมันจะยาวๆ นี่แล้วมันจะป่งขึ้นมา
ตังลุ่มนี่เฮาบ่ต้องไปเก็บมัน
เนี่ย เฮาเรียกอะ อย่างป้านี่ อันนี้ป้าตอนมันก็แตกกิ่งออกมา นี่ป้าตัดนี่มันก็จะแตกกิ่งนี่เนี่ยออกมานี่ เนี่ย เอาตอนตี้ยาวๆ นี่เลย
ส่วนมากนี่เขาเอาไปเยียะเป๋นอะหยังพ่อง
ผักเชียงดานี่เปิ้นเอาไปแก๋งใส่ปลาแห้ง เอาไปลวก แก้ความดัน แก้เบาหวาน เป๋นสมุนไพรชนิดนึ่งตี้คนเปิ้นนิยมกิ๋นมาก ปลอดสารพิษของป้านี่บ่ใส่เคมี บ่ใส่หยัง ปุ๋ยบ่ใส่ ใส่ขี้งัว ใส่หยังธรรมดา ธรรมดาแบบเนี้ย ธรรมชาติของบ้านเฮา
เนี่ย แล้วหน้าไหนตี้มันออกนักตี้สุด
หน้าฝนเนี่ยเยอะ หน้าแล้งเฮาก็หดน้ำเอา หน้าแล้งนี่บ่ใค่มีเยอะ แต่
หน้าฝนนี่มันจะ
เนี่ย เออ เนี่ยมันยังบ่ต้องหันเนี่ยงามเนี่ย หน้าฝนมันจะแตกก้านแตกหยังออกงงปงขึ้นมา
เมินก่อครับ กว่ามันจะป่ง
ก็อาทิตย์นึ่งป้าเก็บสองครั้ง ถ้าหน้าฝนมันจะป่งเร็วหน่อย เพราะฝนตกใส่มัน มันก็จะงาม ถ้าหน้าแล้งนี่มันจะอาทิตย์ละครั้ง หน้าแล้งเฮาเปลืองน้ำหน่อย เนี่ย ออกมาจะเป๋นแบบนี้ ป้าก็เก็บไปขายหื้อเปิ้น
แล้วสรรพคุณอย่างอื่นนอกจากลดน้ำตาลนี่มีหยัง
ลดน้ำตาล ลดความดัน กิ๋นเพื่อสุขภาพ เอาไปต้มกิ๋นน้ำมันก็ได้
อ๋อ เนี่ยเป๋นชา
เออ เฮาต้มเฮากลั่นกิ๋นเป๋นน้ำมันก็ได้
แล้วถ้าเฮากิ๋นนักมันจะเป๋นโต้ษ
เอา เฮากิ๋นบ่พอดี เออ เอาลวกกับน้ำพริกนี่แก้ความดัน ความดันจะปกติ เบาหวานนี่ก็จะลด เฮากิ๋นแบบบ่ต้องเยอะเกินไป บ่ต้องมากเกินไป อย่างนี้เอาพอดี แล้วก็สามารถเอาใบยอดนี่ต้ม กัดน้ำเอามากิ๋นได้ กรองกิ๋นน้ำ
แต่ก่อนเนี่ยเขาเนี่ยเป๋นโครงก๋านก่อครับ ตี้ปลูกผักเชียงดา
อันนี้มันบ่มีโครงก๋านหยัง ของป้าก็เอามาปลูกกิ๋นบ่ได้นะ แล้วก็นี่ มันแพร่ไง ป้าก็เลยปลูกเสริม ปลูกเสริม เขาสั่งเยอะขึ้น เยอะขึ้น ป้าก็ขยายพันธุ์ออกมา ป้าก็ขยายพันธุ์ออกมา
แล้วนอกจากปลูกผักเชียงดานี่มีอะหยังอย่างอื่นไหมครับ
มีผักละ ยอดบะฟัก จะไคร้ กล้วยเตด โหระพา ไอ้พริก บ่าแปบ บ่าน้อย กล้วย น้อยหนาม บ่ากูด บ่านาว มีหวาน แก้วมังกร โอหวาน เลย มีสารพัดอะ บ้านป้า ปลูกกิ๋นเองนี่แหละ มันเหลือ ป้าก็เอาขาย
จากที่พวกเรานะครับได้สอบถามชาวบ้านและศึกษาหาข้อมูลเองเกี่ยวกับผักเชียงดาทำให้พวกเรานั้นรู้ว่าผักเชียงดามีประโยชน์หลายอย่าง ทั้งสามารถช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระ ลดเบาหวาน ลดความดัน แก้ไข้แก้หวัดเป็นต้นครับ ผักเชียงดานั้นยังสามารถนำไปประกอบอาหารทำได้หลายอย่าง ทั้งเอาไปทอด เอาไปผัด เอาไปต้ม เอาไปแกงได้เป็นต้นครับ ผักเชียงดานั้นยังสามารถนำไปเพาะปลูกได้ทั้งการปักกิ่งหรือการเพาะเมล็ดครับ ผักเชียงดานั้นจะนิยมปลูกบริเวณริมรั้ว และใช้ดินร่วนในการปลูก ในฤดูฝนผักเชียงดาจะมีการเจริญเติบโตที่เร็วขึ้น และวัตถุประสงค์ที่พวกเรานั้นสัมภาษณ์ชาวบ้านในชุมชน เพื่อที่พวกต้องการที่จะบอกว่าผักเชียงดามีสรรพคุณมากมาย ถึงได้ถูกเรียกว่าราชินีผักพื้นบ้านในภาคเหนือ